เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel อีกเช่นเคยและในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็น part ที่ 2 แล้วเนาะซึ่งใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะครับฟาร์มข้าวแล้วก็เราก็จะขุดเหมืองด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ฆ่าสัตว์นะครับประทังชีวิตเนาะนะตอนนี้เนี่ยผมฆ่าสัตว์เนี่ยเพื่อที่จะเอาอาหารนะครับมากินเพื่อประทังชีวิตนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำฟาร์มเลี้ยงไก่ตรงนี้ไว้นะครับไอ้ฟาร์มเลี้ยงไก่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเอาไว้ฆ่านะครับผมไว้ฆ่าแล้วก็เอาเนื้อไก่ไปปิ้งนะครับแล้วก็เอามากินนั่นเองเนาะนะครับเพื่อเป็นอาหารนั่นเองนะครับแต่ว่าเริ่มขี้เกียจเลี้ยงไก่แล้วนะฮะเราจึงแบบว่าจะไปทำฟาร์มข้าวนะครับเพื่อ จะได้แบบมีขนมปังไว้กินเนาะนะครับอาหารจากพืชนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าเราจะกินแต่เนื้อสัตว์ตลอดไปนะครับมันไม่ใช่นะครับใช่ไหมเจ้าซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ผมเกลียดมากเลยเจ้า drown เนี่ยนะครับเจ้าซอมบี้น้ำนะครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้จะมืดพอดีนะครับเดี๋ยวเรานอนกันเลยนะฮะโอเคนอนโอเคนะครับอันดับแรกเลยนะฮะเราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะฮะง่ายๆนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยที่ตั้งค่ายของเราเนี่ย <laughs> ที่ตั้งทัพของเราเนี่ยอยู่ตรงบริเวณใกล้น้ำใช่ไหมครับซึ่งการที่อยู่ตรงบริเวณใกล้น้ำนะครับเราก็มีชัยภูมิที่ดีนะครับในการทำไร่ทำนานะฮะโดยการที่นี่ครับเอาจอบนะฮะมาขุดเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะปลูกข้าวนะริมน้ำนะคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผมในการทำฟาร์มข้าวเนาะนะครับ โอเคทำไปเลยนะครับปลูกไปนะแล้วก็รอมันโตแค่นั้นเองนะครับระหว่างที่เรารอข้าวโตเนี่ยเราก็ มาหาสถานที่ที่เราจะขุดเหมืองกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนะฮะซึ่งสถานที่เราจะเจาะเป็นเหมืองเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณตรงหน้าผมนี่แหละนะครับผมจะเจาะเข้าไปเลยนะคุณผู้ชมโอเคเราต้องมีพลั่วนะครับผมพลั่วแล้วก็ขุดไปอย่างนี้เลยนะมันจะทำให้เราเนี่ยขุดดินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเราก็เจาะเข้าไปเลยแบบนี้นะฮะ เมื่อเราเจาะมาได้สักระยะหนึ่งนะเราก็จะทำการขยายนะครับเพื่อจะให้ห้องมันกว้างนะครับการที่เราทำเหมืองแบบนี้นะมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมข้อเสียก็คือเราจะน่าเบื่อนะครับมันจะน่าเบื่อเนาะนะครับในการขุดเหมืองนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบความตื่นเต้นนะฮะก็ไปขุดเหมืองไปลงเหมืองแบบว่าเป็นถ้ำนะคุณผู้ชมไปลงถ้ำเอานะครับแบบนั้นเนี่ยมันจะได้ feel ในการลงเหมืองมากกว่าเนาะนะครับผมลืมไปเลยนะครับผมลืมทำ torch นะคุณผู้ชมครับหรือว่าเทียนของเรานั่นเองนะฮะโอเคเอาไม้มาเผากันนะเพื่อที่ให้มันเกิดการเผาไหม้นะฮะแล้วก็จะได้มาเป็น charcoal นะคุณผู้ชมนะ charcoal ก็คือไม้เผากันนะก็จะได้เป็น charcoal นะครับโอเคก็ไม้เผาไปเลยนะครับให้มันเป็นถ่านไม้เราเนี่ยผมเราจะได้เอาไปทำ torch นะครับผมเกลียดเจ้าซอมบี้น้ำมากเลยเนี่ยมันมาบ่อยเกินนะครับมันเกิดแบบ มันเกิดบ่อยเกินไปอ่ะคุณผู้ชมนะครับทำให้เราแบบเวลาเราอยู่ข้างริมแม่น้ำเนี่ยเรารู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะตอนคืนเนี่ยเจ้าซอมบี้ drown เนี่ยมันจะขึ้นมาจากน้ำได้นะครับแต่ว่าตอนกลางวันมันก็จะไม่ขึ้นมาจากน้ำเนาะมันกลัวแสงพระอาทิตย์เนี่ยครับนะซอมบี้กลัวพระอาทิตย์นะครับโอเคตอนนี้ผมก็ ทำเขาเรียกว่าเป็นฟาร์ม sugar cane เล็กๆเนี่ยผมเอาไว้ข้างๆบ้านเราเนาะนะครับเพราะว่าเราก็แบบว่าจะได้แบบมี sugar cane นะอุ๊ยซอมบี้ drown อันนี้คือซอมบี้ drown เนี่ยมันถือแบบว่าหอกนะครับมันสามารถใช้หอกในการปาเราได้นะคุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปใกล้มันนะครับนี่โอเค ก็ถอยออกห่างจากเจ้า drown แล้วกันนะครับโอเคเอ้ยมีไก่อยู่ตรงนี้นะครับไก่มันอยู่นอกคอกนะฮะ พวกนอกคอกนะ <laughs> ไก่มันอยู่นอกคอกนะต้องฆ่าทิ้งนะครับเมื่อเราได้เนื้อเสร็จเนี่ยแล้วก็เอาเนื้อมาเผานะครับที่โอ้ย กองไฟนี่เดินผ่านไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็เอาเนื้อไก่นะมาเผานะผมคุณผู้ชมนะมันก็จะเอามาปิ้งแบบนี้ข้างกองไฟนะครับแล้วก็เนื้อไก่มันก็จะสุกนั่นเองนะครับโอเคแล้วจากนั้นนะฮะแล้วก็เอามาทำเป็น torch นะครับคุณผู้ชม นี่โอเคได้มา12 อันนะฮะก็ยังดีนะครับ <laughs> ก็ยังดีนะฮะโอเคปักไว้ที่ตรงนี้อันนึงนะฮะแล้วก็ทำการขุดได้เลยครับคุณผู้ชมมาขุดลงไปนะครับผมขุดลงไปลึกเท่าไหร่นะฮะขุดลงไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะเราก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยคุณผู้ชมนะเราเจอปัญหาแล้วฮะตอนนี้เราขุดลงมาเราเจอน้ำฮะคุณผู้ชมนะซึ่งน้ำเนี่ยเป็นปัญหาแบบปัญหาที่น่ารำคาญมากๆนะฮะในการขุดเหมืองเนี่ยโอ้โหแล้วเจอเป็นถ้ำน้ำด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นโพรงใต้น้ำครับคุณผู้ชม นี่ไงโอ้โหชิบหายแล้วอุดปิดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะขุดเบี่ยงนะครับก็จะขุดเบี่ยงออกมาเลยเอ๊ะทางนี้มันเป็นแม่น้ำนี่หว่าเราต้องขุดเบี่ยงมาทางนี้โอเค แล้วก็ขุดเบี่ยงมานะคุณผู้ชมขุดเบี่ยงมานะครับแล้วเราค่อยทำการแบบว่าขุดลงไปอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหที่ขุดพังแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับเมื่อที่ขุดพังนะฮะเราก็ต้องขึ้นไปสร้างที่ขุดใหม่นะครับโอเคเราขอขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคขึ้นมาข้างบนนะครับมาทำที่ขุดเพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าที่ขุดอันเดิมของเราได้พังลงไปนะฮะก็มาขุดนะแล้วก็เราก็ขึ้นมาทำ torch ด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะได้ torch มาจำนวนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เราก็ลงไปขุดเหมืองต่อนะครับคุณผู้ชมนะครับชีวิตก็วน loop นะฮะวน loop อยู่แค่นี้นะครับนะขึ้นเหมืองลงเหมืองนะครับช่วงแรกๆนะฮะชีวิตก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคุณผู้ชมครับทนๆไปนะครับเดี๋ยวพอเรามีของเราก็จะเริ่มสบายขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้เราขุดลงมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะเรายังไม่เจอแร่อะไรเลยนะครับคุณผู้ชมหาแร่มันหายากมากเลยนะในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับเป็นอะไรที่แบบว่านะเกมเขาอัปเดตเข้ามานะครับให้เราแบบว่าหาแร่ได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็นะต้องหาต่อไปนะครับเราไม่อยากไปลงถ้ำเราก็ต้องอดทนเอานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Y8 นะฮะคุณผู้ชมครับเราต้องลงไปให้ลึกกว่านี้นะครับ นะครับเราขุดลงมาแบบโอ้โหลึกมากนะครับ y -8 นะฮะเราเพิ่งเจอแร่นะครับแต่ว่าแร่นี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับมันเป็นแร่ lapis นะคุณผู้ชมครับ lapis lazuli นะฮะมีก็ดีครับผมมีก็เก็บไว้นะฮะเก็บไว้ไม่เสียประโยชน์นะครับไม่เสียหายนะครับแล้วก็ขุดลงไปกันต่อนะฮะ โอ้ยโอเคอ่ะที่ขุดพังพอดีนี่ครับคุณผู้ชมครับนะแล้วก็ต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะไปทำที่ขุดเนาะแนวเดี๋ยวรอบนี้เราจะทำที่ขุดลงมาเยอะๆเลยนะครับโอเคมาแวะดูข้าวเรานิดนึงนะฮะข้าวเราก็เริ่มโตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมันใช้เวลาในการโตช้านิดนึงนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องไปตกใจมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอทำที่ขุดลงไปสักเยอะๆเลยแล้วกันนะครับโอเค ไม้เราไม่มีนะฮะเราต้องไปตัดไม้นะครับ มาหาได้ไม้แล้วนะครับผมแล้วก็เอามาทำแปรรูปนะครับเก็บแปรรูปเสร็จแล้วก็มาทำเป็นสติ๊กนะครับแล้วก็ทำที่ขุดมาเลยนะฮะโอเคแล้วก็เก็บของด้วยนะฮะของอันไหนที่ ไม่ค่อยจำเป็นนะครับที่มันรกตัวนะก็เก็บไปนะครับ นี่ผมชอบการต่อเมาส์เล่นแบบนี้เพราะว่าแบบนี้แหละคุณผู้ชมมันเก็บของได้เร็วมากนะฮะแค่ไปแค่ของที่จำเป็นก็พอนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเวอร์ชั่นเก่าอะไรแบบนี้เนี่ยฮะคือเราคือขุดลงมาขนาดเนี้ยน่าจะเจอแบบแร่เหล็กหรือว่าแบบทองแล้วนะฮะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ขุดลงมา y -25 ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมนะหรือว่าเราขุดมาตรงที่แบบว่า <laughs> ขุดตรงที่แบบมันไม่มีแร่เลยใช่ป่ะนะครับนะฮะแร่นี่ส่วนมากมันจะไปอยู่แบบตามผนังถ้ำอะไรแบบนี้นะฮะก็จะอัปเดตให้เป็นแบบนั้นนะโอ้โหพูดถึงแร่ก็เจอเลยนะครับ redstone นะครับคุณผู้ชมครับ redstone ก็เอาไว้ทำวงจรไฟฟ้าต่างๆได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เรายังขุดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีที่ขุดเหล็กนะฮะก็นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอแร่พวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะยังขุดไม่ได้เพราะว่าเราต้องการที่ขุดเหล็กนะครับมันถึงจะขุดได้เนาะนะเพราะตอนนี้เราใช้ที่ขุดหินอยู่นั่นเองนะครับผมมันเลยทำการขุดแร่พวกนี้ไม่ได้นะครับถ้าขุดมามันก็จะแตกฟรีเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรเนาะนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอที่ขุดเหล็กนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยขุดเจอ redstone แล้วนะฮะแต่ว่าเหล็กยังไม่เจอเลยนะครับรู้สึกว่าเหล็กจะหายาก เหล็กหายากมากนะฮะแม้แต่แร่ถ่านตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะครับคุณผู้ชมผมว่าแร่ถ่านเนี่ยไปหาแบบตามภูเขาที่เราเกิดเนี่ยผมว่าง่ายกว่านะเนี่ยครับมันแบบพันนี้อาจจะแบบว่าน่าเบื่อนิดนึงเนี่ย <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากแบบว่าโอ้โหขุดเหมืองนะครับเดี๋ยวผมต้องไปแอบเล่นหลังไมค์แบบเยอะๆแล้วนะครับแบบหาแร่ตุนไว้นะครับเพราะว่าหลังไมค์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ Minecraft เนี่ยนะครับเพราะว่าผมแบบเล่นหลายเกมเนาะเนี่ยเล่นหลายเกมแล้วแบบว่ามันนะครับเล่น Minecraft อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมนะฮะมันก็ต้องเล่นเกมอื่นด้วยนะเช่น Hay Day อะไรแบบนี้ผมก็ต้องเข้าไปเล่นนะฮะเข้าไปดูฟาร์มเข้าไปแบบช่วยเหลือบ้านอะไรแบบนี้นะฮะก็มีอะไรหลายอย่างนะครับรวมถึงในชีวิตจริงด้วยนะครับในชีวิตจริงผมก็ทำอะไรหลายอย่างนะคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ทำแค่YouTube อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราลงมาแบบว่าชั้นตอนนี้หินอะไรแล้ววะอ๋อ bedrock แล้วนะครับคือมันตันแล้วนะครับใช่ปะ ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นแบบว่าชั้นหิน tuff นะครับคุณผู้ชมหิน tuff นะฮะโอเคตอนนี้เราเจอ bedrock เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือ bedrock นะเราไม่สามารถลงไปต่อได้แล้วนะฮะสิ้นสุดที่ y -59 นะครับโอเคเมื่อเราเจอ bedrock อย่างนี้นะเราก็จะขุดดิ่งไปแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะทำเหมืองแบบก้างปลานั่นเองนะฮะจริงๆเนี่ยตามสูตรแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นมาจาก bedrock อีกใช่ไหมนะขึ้นมาจาก bedrock ประมาณ2บล็อกใช่ไหมโอเคเราจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ขุดเส้นตรงไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำเหมืองแบบก้างปลานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขุดเป็นเส้นตรงไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมมาดูว่าเราจะเจออะไรบ้างนะในคลิปนี้นะฮะ ที่ขุดอันสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมเรายังไม่เจอแร่อะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมคิดดูว่ามันหายากแค่ไหนอ่ะแร่ในแบบแร่ในเวอร์ชันใหม่นี้อ่ะโอ้โหเกมมันปรับให้แบบหาแร่ยากมากจริงๆเนี่ยคือเราขุดแบบลงมาขนาดนี้เราต้องเจอบ้างใช่ปะเนี่ยผมเจอแต่ redstone เนี่ยเนี่ย redstone อีกแล้วโอ้โหแบบ redstone เราก็ขุดไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเรายังไม่มีที่ขุดเหล็กนะฮะเป็นอะไรที่แย่มากนะคุณผู้ชมรู้สึก fail มากเลยอะคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้รู้สึก fail มากเลยนะครับผมต้องแบบไปขุดหลังไมค์แล้วนะฮะเดี๋ยวแบบหลังจากถ่ายคลิปนี้จบเดี๋ยวผมต้องแบบมาเล่นหลังไมค์แล้วนะฮะเล่นแบบเยอะๆเลยนะเล่นแบบโอ้โหหาลงหาแร่ให้มันแบบบึมบัมซัมเบ้นะให้มันแบบได้เยอะๆเลยนะครับเราถึงจะแบบว่าไปขั้นต่อไปได้นะคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีแร่นะครับเราก็ไม่สามารถไปขั้นต่อไปได้นะครับเนาะในเกม Minecraft มันต้องแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับแบบต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับเข้านรกตีบอส Wither นะครับแล้วก็ไป The End ฆ่ามังกรอะไรแบบนี้นะฮะคือในความฝันของผมเนี่ยผมอยากเล่น Minecraft ให้มันแบบว่าจบแบบ The End เลยแบบฆ่ามังกรเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยแบบฆ่ามังกรแล้วก็แบบทำฟาร์มยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้เนี่ยคือเป็นความฝันอย่างหนึ่งของผมนะเป็น mission ใน ในตัวผมนะซึ่งผมเล่นเกม Minecraft มาเกือบจะ10 ปีเนี่ยผมยังไม่เคยแบบฆ่ามังกรเลยนะหมายถึงว่าแบบเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะไม่ใช่แบบโหมดครีเอทีฟหรือว่าแบบโกงไปฆ่ามังกรอะไรแบบนี้นะคือแบบผมไม่เคยเล่นถึงนั้นเลยเว้ยนะแบบในโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะแบบว่าสักครั้งหนึ่งนะในชีวิตที่เราเนี่ยอยากจะเล่นถึงด่านฆ่ามังกรนะฮะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าจะบรรลุ mission เป้าหมายในชีวิตของผมเลยนะครับโอเคตอนนี้ torch ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปแล้วนะฮะโอเคสรุปก็คือมันไม่เจอนะฮะไม่เจอเราก็ต้องกลับนะคุณผู้ชมเนี่ยขุดมาตั้งไกลอ่ะคุณผู้ชมเพิ่งเจอแค่ redstone เองอ่ะนะหรือว่ามันแร่มันไม่ค่อยอยู่ในชั้นนี้กันหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลว่าแร่มันอยู่y ลบเท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้เนาะนะเพราะว่าตอนนี้ผมขุดลงมาที่ y ลบ57เนาะเพราะว่าลงไปไม่ได้แล้วว่ามันเจอ bedrock นะฮะโอเคเราจะกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไปผมจะไปหาแร่หลังไมค์นะครับมาดูกันว่ามันจะหาเจอหรือเปล่านะฮะโอเคครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเหนื่อยมากเลยนะในการอัดคลิปนี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย